นี่ดูสักก่อน เครื่องยนต์ที่พร้อมลุยมันเป็นยังไง ชึ่งเดียวติดนี่กระซวกทีเดียวเนี่ยเสียงเครื่องยนต์ก็แผดคำรามทำเอาสาวแก่แม่ไม้นี่กรีดกราดไปตามๆกันเลยทีเดียวเสียงเครื่องยนต์จากลำท่อที่ปากบานเพอเวอร์นั้นทรงพลังอย่างมาก
กับรถสกูตเตอร์นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง Mio นะครับผม ตอนนี้ยังทำไม่เสร็จสมบูรณ์ดีนะครับ ต้องเพิ่มเติมอีกหลายอย่างอยู่นะครับผม อันนี้สภาพเครื่องติดแล้วนะครับ เราจะสตาร์ทเครื่องให้ดู นี่ดิสเบรกหน้า แล้วก็ดิสเบรกหลังนะครับ ดิสเบรกหลังยังรอสาย สายเบรกอยู่นะครับ เพราะว่ามันยาวกว่าปกติยังมาไม่ถึง อันนี้แท่นเครื่อง แท่นเครื่องผมแตกนะครับ ไฟชาร์จมันก็เลยเบียด เดี๋ยวรอติดไฟด้านหน้าแล้วก็ใส่เบรกด้านหน้าด้วยนะครับ วางแบตแบตอยู่ข้างหลังนะครับ ถังน้ำมันอยู่ตรงนี้เติมเติมตรงนี้ ยัง ยังไม่ได้ทำที่ปิด เอา นี่ปิดไว้ก่อน ครับผม เดี๋ยวถ้าทำเสร็จแล้วจะมารีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผม